เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากฝั่งหุ้นซอฟต์แวร์ คือหุ้นตัวที่ดังที่สุดอย่าง Adobe เนี่ยมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่ Adobe นะหุ้นซอฟต์แวร์ทั้งแผงอะทำผลงานแย่ลงเรื่อยๆ เช่น Figma Duolingo Hubs Team GitLab แล้วก็ Now คือถ้าคุณจั่วที่ยอดดอยหรือ ห้าสิบสอง week high เนี่ยแล้วคุณจั่ว Figma ที่ยอดดอยใช่ไหมคุณจะติดลบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่ตอนนี้ Duolingo เนี่ยลบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Team เนี่ยลบ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Adobe จะลบไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะมาคุยกันในคลิปนี้ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่าไปว่าบริษัทสตาร์ทอัพที่เป็นแนวซอฟต์แวร์อย่าง Grab Lazada Shopee ที่เรารู้จักกันเนี่ยมันจะมีการระดมทุนเผาเงินทุนแล้วก็พยายามยึดตลาดให้ได้เพื่อทำกำไรในอนาคตใช่ไหมบริษัทซอฟต์แวร์ในสหรัฐเนี่ยก็มีpattern เหมือนกันเด๊ะเลย ก็คือหัวใจของหุ้นซอฟต์แวร์มันคือกำไรในอนาคต เช่นคุณเอาตัวเลขมาดูเนี่ยอย่างเช่น Duolingo เห็นตัวเลข user ชัดเจนแล้วมีคนใช้งานเท่าไหร่ เอาเงินเข้าบริษัทเท่าไหร่ในไตรมาสนี้มีการเติบโตต่อปีขนาดไหน นักลงทุนเนี่ยก็จะคำนวณการเติบโตในอนาคต แล้วก็จะ price in กำไรในอนาคตพวกเนี้ยไปแล้วเวลาจะซื้อหุ้นใช่ไหมหัวใจคือกำไรในอนาคตสำคัญมากนะประโยคนี้คำว่ากำไรในอนาคตเนี่ยสำคัญยังไง เพราะว่าสิ่งที่จะมา disrupt กำไรในอนาคตเนี่ยมันก็จะ offset ราคาหุ้นทันทีไงครับเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบัน เช่นเรื่องแรกเนี่ยอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมทรัมป์เนี่ยอยากให้ลดอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าเจอโรมพาวเวลเนี่ยไม่ยอมถึงขั้นมีการงัดกันเกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียเหมือนที่ผมเล่าไปในคลิปนี้ ใครที่อยากฟังเต็มๆเนี่ยแนะนำให้ไปฟังกันได้นะ ส่วนใครที่ต้องการติดตามอัตราดอกเบี้ยของเฟดอย่างใกล้ชิด สามารถเข้าไปดูได้ที่ investing dot com เข้าไปที่แถบเมนูด้านบนนะครับเลือกเครื่องมือแล้วก็เลือกเครื่องมือติดตามอัตราดอกเบี้ยเฟดจะมีเขาดาวให้ว่าเฟดเนี่ยจะขยับอัตราดอกเบี้ยครั้งหน้าเมื่อไหร่ในอีกกี่วัน ด้านล่างก็จะเป็นคาดการณ์ที่เว็บไซต์ Investing คำนวณมาให้แล้วอัตโนมัติว่าเฟดเนี่ยจะขยับอัตราดอกเบี้ยไปในทิศทางไหน ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคาดการณ์มันฉีกขนาดนี้แบบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์อะไรหรอก รอบหน้าเนี่ยก็คงอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สามจุดห้าเจ็ด ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยมันมีแนวโน้มมันจะสูงนานด้วยนะ มันหมายความว่าต้นทุนกู้ยืมเนี่ยมันจะสูงขึ้น เงินในอนาคตเนี่ยมันจะมีมูลค่าน้อยลงทันที คือปกติหุ้น tech เนี่ยมันจะมี พี อี ที่สูงใช่ไหมอย่างที่เรารู้ๆกัน แต่ว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยรับได้เพราะหุ้น tech เนี่ยมันโตเร็ว แต่ว่าพอการเติบโตของกำไรในอนาคตเนี่ยมันถูกรบกวนปุ๊บเนี่ยนักลงทุนก็จะเริ่มไม่โอเคแล้ว ก็จะเริ่มเทขายหุ้น เรื่องที่ สอง ก็คือ เอ ไอ ที่เป็น story ใหญ่ของหุ้น tech เนี่ยมันพาหุ้น tech ปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้าใช่ไหมในปีก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอ ไอ มันกลับกลายเป็นปัญหาของหุ้นซอฟต์แวร์ขนาดกลางเยอะกว่า upside แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่นหุ้น Adobe เนี่ยที่เป็น story หลักของเรื่องนี้เลยนะ คือมันมี moat ที่ชัดเจนมากแข็งแกร่งมากๆใช่ไหมเช่นมันมี Photoshop มี Illustrator มี Premiere แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจอกับ Canva เข้ามา disrupt ตลาด mass ผมพูดตรงๆเลยนะ Adobe เนี่ยมันแพงเว้ย ผมเนี่ยที่ใช้ Photoshop มาตลอดเป็น สิบ ปีเนี่ย ทุกวันนี้เวลาจะดีไซน์อะไรง่ายๆ อย่างแบบ YouTube Thumbnail เนี่ย ผมใช้ Canva แทนหมดแล้วนะ Duolingo นี่ก็เหมือนกันแอปเรียนภาษาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ เอ ไอ อย่าง ChatGPT เนี่ยเราก็สามารถเรียนภาษากับมันได้เหมือนกัน พอ เอ ไอ มาปุ๊บเนี่ยกำแพงของซอฟต์แวร์เนี่ยมันเริ่มพังทลาย กลายเป็นแข่งกันอุตลุดแล้วนักลงทุนเนี่ยเริ่มไม่ชัวร์แล้วว่ากำไรที่project ไว้เนี่ยจะทำได้จริงไหม เงินมันก็เลยไปหมุนที่ เอ ไอ Infrastructure แทนดีกว่าครับเราก็จะเห็นช่วงนี้เนี่ยหุ้นกลุ่ม Semiconductor เนี่ยมันมาแรงใช่ไหมเช่นหุ้น ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยพุ่งแรงมาก พวกนี้เนี่ยเป็นคนขายพลั่วครับมันได้เงินแน่นอน ในขณะที่ซอฟต์แวร์มันปลายทางไงคือปลายทางเนี่ยไปแย่งกำไรกันเอาเองครับเป็นปลายน้ำก็สู้รบกันเองรัวๆสรุปจากเหตุการณ์นี้คือผมก็ไปอ่านทวิตของคุณเชเบโลหรือที่คนไทยเรียกกันว่าอาจารย์เชเนี่ยนะครับเขาเขียนสรุปไว้ถึงการล่มสลายของตลาดซอฟต์แวร์ว่า เอ ไอ เนี่ยทำให้ซอฟต์แวร์เนี่ยกลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์สิ่งที่เคยเป็น moat เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วกลายเป็นเป้าหมายลดต้นทุนแทนประเด็นที่ สอง ที่เราเคยลงทุนกับมันเพราะคิดว่ามันเป็นหุ้น growth เป็นหุ้นเติบโตเพราะมันเป็นหุ้น tech ใช่ไหมตอนนี้ narrative มันเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นเรื่องของ margin แทนคือคนเนี่ยจะไม่ได้มองแค่ว่า user เท่าไหร่กำไรโตขนาดไหน แต่จะมองว่า margin เนี่ยมันถูกบีบแค่ไหน คือในยุคที่ซอฟต์แวร์มันผุดเป็นดอกเห็ดเนี่ยนะคนมันแข่งกันเยอะขึ้น ซอฟต์แวร์ถูกเลียนแบบได้ง่ายขึ้นเนี่ยอะไรคือ moat ของคุณนะประเด็นที่ สาม ของอาจารย์เชเนี่ยคือ SaaS หรือ Software as a Service เนี่ยมันกำลังพัง เพราะถ้าคุณไปดูเลยนะ บริษัทส่วนใหญ่ในตลาดซอฟต์แวร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาปัญหาหนึ่งใช่ไหมเช่นบริษัทผมที่ทำงานอยู่ปัจจุบันเนี่ย investing dot com เนี่ยเวลาจะทำโปรเจกต์อะไรก็จะใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Jira เวลาจะคุยแชทเนี่ยก็ใช้ Slack แต่ว่าถ้าจะ track track งานงานหนึ่งก็ใช้ monday dot com เวลาทีมดีไซน์ส่งแคมเปญมาให้ผมเนี่ยก็จะตรวจด้วย Figma ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันแยกกันหมดเลยนะ มันเป็นบริษัทแยกกัน แล้วบริษัทผมเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินให้กับบริษัทซอฟต์แวร์พวกนี้บริษัทนู้นทีบริษัทนี้ที ตอนนี้เนี่ยมันกำลังถูก disrupt แรงมากด้วยการแทนที่ workflow ทั้งชุด เช่นถ้าตลาดข้างล่างเนี่ยตลาด mass ยกตัวอย่างไปแล้วว่าคนน่ะหนีไปใช้ Canva แทนใช่ไหมพวก consumer ทั่วๆไปอะแต่พอเป็นระดับองค์กรขนาดใหญ่อย่าง Big Tech อย่าง Amazon Google Microsoft เนี่ยเขาจะมี ecosystem ขนาดใหญ่ของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกระดับซอฟต์แวร์ระดับกลางจะเริ่มถูกบีบเรื่อยๆ อาจารย์เชนเขาก็สรุปว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น software recession นะไม่ใช่ software crash คือตลาดเนี่ยต้องการผู้ชนะน้อยลงและ moat ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่หลายสำนักเขาวิเคราะห์กันว่ากำลังเกิดขึ้นในกลุ่มซอฟต์แวร์ขนาดกลางเนาะแล้วผู้ชมทางบ้านล่ะครับคิดว่าอย่างไรกันบ้างใครถือหุ้นตัวไหนเอาไว้บ้างมาแชร์กันได้นะ ส่วนตัวแล้วผมไม่มีหุ้นสักตัวใน list นี้เลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมลงทุนกับหุ้นต้นน้ำ เอ ไอ หมดเลย ไม่ก็บริษัทที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่อย่าง Google กับ Amazon มีใครคิดว่าจุดนี้เนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าช้อนซื้อหรือไม่ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ